ส่งงานครับ Honda Jazz GE นะครับ เกียร์ออโต้ นะฮะล้อสิบห้าคันนี้มีท่อใบหนึ่งนะครับ คันนี้มาจัด remap นะฮะแก้งาน remap จากที่อื่นด้วยนะครับแต่ คันนี้จูนน้ำมัน e ยี่สิบ นะครับ แต่ ค่ามันแปลกๆเมื่อกี้ก็เช็คแรงดันน้ำมันกันแล้วก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี นะฮะ ก็เห็นพี่เจ้าของแจ้งว่าก่อนหน้าเคยใช้ อี แปดห้า นะครับ ตอนแรกก็คิดว่าเป็นที่ปั๊มติ๊กของนี่แต่เช็คแรงดันแล้วมันก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่ นะฮะ แล้วก็เปลี่ยนน้ำมัน อี ยี่สิบ มาสองถังแล้วด้วย นะครับก็ ยังงงๆอยู่นะครับกับคันนี้ แต่ไม่เป็นไรอันนี้จูนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแก้ไขให้ครบๆแล้ว รถวิ่งดีนะครับแต่ยังมีอาการสะอึก อ่า สงสัยต้องไล่เช็คกันเยอะครับ นะฮะ ก็ แก้งาน remap จากที่อื่นด้วยนะครับ โอเคก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับเก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ เอ เอฟ ไบแบนตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับ จูนสดจูนถนนจริงผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะฮะไม่ได้จูนห้านาทีสิบนาทีเสร็จไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะฮะ อ่ะคงทำ top speed ให้ดูไม่ได้หรอกครับเอ้ยไม่ได้ top speed อัตราเร่งนะฮะเพราะว่าฝนตกหนักเลย นะครับ ปลอดภัยไว้ก่อนนะฮะ อ่ะ พอได้อยู่ไหม อ่ะ เอาเท่านี้พอแล้วกันครับ โอ้โห ตกอย่างหนัก นะฮะก็พี่จูนจูนคันละสามพันห้าร้อยบาทนะครับอย่างนี้ แก้งาน remap จากที่อื่นก็ ไม่ต้อง เอาไฟล์เดิมมานะฮะ ก็ จะพูดอะไรฝนตกลืมไปหมดเลย นะฮะ ก็ อย่างนี้ แก้งานไม่ต้องเอาไฟล์เดิมมาครับผมแก้ให้ได้หมดนะฮะ ไม่จำเป็นเลยไฟล์เดิมนะครับแล้วก็ ทีจูนจูนคันละสามพันห้าร้อยบาทนะครับส่วนทางด้านก็จูนเก็บจูนเพิ่มฟรีนะ อย่างงานจูน อย่างงานนี้แก้งานจากที่อื่นไม่ได้คิดเพิ่มนะครับ แล้วก็พีจูนหน้าอู่อยู่เสรีไทยเจ็ดสามนะครับอยู่หน้าปากซอยอีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ ที่คลองเจ็ดรับเฉพาะงานจูนอย่างเดียวนะฮะ แล้วก็ <coughs> มีบริการจูนนอกสถานที่นะครับใกล้ไกลไปหมดต่างจังหวัดผมก็ไป แล้วก็ติดตามเราได้ทั้งสามช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Maps นะครับ แค่พิมพ์ P-Tuned รีแมพ Honda ก็เจอทั้งสามช่องทางเลยนะครับ โอเค ก็ส่งงานฮะ แจ๊ส GE จูนน้ำมัน e ยี่สิบหัวฉีดเดิมนะครับ แก้งาน remap จากที่อื่นด้วย ขอบคุณครับ